คุณลูกค้าเนี่ยสั่งถ่านมาเยอะ แล้วก็ฝนตกทุกวันเลยครับ เราไม่มีโอกาสได้เผา แต่นี่เราฝนตกเราก็ไม่แคร์แล้ว เราจะเผาแล้วครับ คือไม้มะขามก็ประมาณนี้เลย เนี่ยเปียกๆอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าฝนตกตลอดนี่น้ำหลังบ้านท่วมอยู่อย่างนี้เลยครับ เราจะเรียงไม้เข้าไปเลยไม่รุ่นเลย หลายท่านสงสัยว่าใส่ไม้ได้ยาวขนาดไหน ก็ไม้ประมาณนี้ครับ ท่านก็ใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องตัดย่อยไม้มาก ไม้ประมาณนี้ใช้เวลาห้าชั่วโมงครับ ไม่นานครับห้าชั่วโมงจบนะครับ ไม่ใช่ว่าห้าชั่วโมงติด ห้าชั่วโมงคือจบกระบวนการครับ จบกระบวนการเผา ท่านมีเวลาแค่ครึ่งวัน เผาตรงเนี้ยครึ่งวันนะครับ ไม้ที่ใส่ เจ ที แปด เนี่ยห้าร้อยกิโลหรือครึ่งตันนะครับ ก็ข้อจำกัดของเตา อบเนี่ยคือ หลายท่านเข้าใจว่ามันเผาไม้ใหญ่ไม่ได้ครับ ก็ดูครับใหญ่แค่ไหน เอาประมาณนี้เลย จะทำให้ดูครับ ปฏิวัติวงการกันเลย ครับใหญ่ๆอย่างนี้ก็ใส่เข้าไปเลยครับ ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ จะได้ทราบนะครับว่ามันประสิทธิภาพมันดียังไงนะครับ ไม่ได้มาเมครีวิวนะครับ ทำให้เห็นกันชัดๆ โอเค บรรจุไม้เสร็จเรียบร้อยครับใหญ่ๆเบิ่มๆเลย เดี๋ยวรู้กันครับ ครับผมเราจุด เริ่มจุดนะครับหกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งครับนี่ฮะ แต่ตอนนี้ฝนกระหน่ำมาเรียบร้อยครับ ฝนกระหน่ำมาแล้วหกโมงครึ่งเราเผาถ่านกลางสายฝนเลย เจ ที แปด นะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าดูครับ ในเมื่อมันชอบตกดีนัก เราไม่กลัวแล้วครับฝน เดี๋ยวรู้กันขอรับ ฝนตกทั้งคืน เอาสิครับ ใครจะแน่กว่ากัน ครับผมนี่คือผลงาน เจ ที แปด เผาไม้ใหญ่นะครับ ลำต้นนี่ประมาณเท่าตัวคนได้นะครับใหญ่จริงๆแล้วก็ใส่ไปเมตรกว่าๆเลยครับอย่างที่ผมใส่ให้ดู อ่าตอนนี้ฝนยังตกอยู่เลยนะครับเผาท่ามกลางสายฝนคือฝนตกทั้งคืนผมก็เผาไปอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเตาจรวดของเราเนี่ยไม่มีดับ อ่าครับ แล้วดูฮะไม้ ไม้ต้นนี้ อย่างใหญ่ครับแล้วถ่านโอ้โหสุดๆจริงๆครับ